รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัญญาณอันตรายหลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ข้อควรห้ามและข้อควรปฏิบัติตัวอย่างไรให้ปลอดภัย ทุกเรื่องที่อยากรู้ ทุกปัญหาจะคลี่คลาย ในบ่ายนี้มีคำตอบ สนับสนุนโดย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบ่ายนี้มีคำตอบนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้มีคนตั้งคำถามเยอะ ว่าถ้าจะไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยมันมีข้อควรปฏิบัติอย่างไรกันบ้างทั้งก่อนฉีดทั้งระหว่างฉีดแล้วก็ฉีดไปแล้วจะมีผลข้างเคียงเกิดอะไรขึ้นมาได้อย่างไร วันนี้เราจะมีคำตอบกันนะครับแน่นอนครับกับแขกรับเชิญของเรานายแพทย์ทวีทรัพย์ศิลประภาสิรินายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านเวชกรรมป้องกันกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับและก็คุณชุติมาครับอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับหมอครับ
ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ โดยหัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่เกริ่นไปในเบื้องต้นว่าจะมีทั้งเรื่องของการปฏิบัติตัวเมื่อได้ฉีดวัคซีนไปแล้ว แล้วคนที่ป่วยเป็นโควิดไปแล้วเนี่ยหลังจากที่กลับไปบ้าน คุณต้องปฏิบัติตัวอย่างไร รวมไปถึงเราจะพูดคุยถึงเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์อินเดียด้วยเนี่ยนะคะว่าประสิทธิภาพของวัคซีนที่เราฉีดๆกันไปเนี่ยมันสามารถรองรับได้หรือเปล่า หากคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยนะคะ มีคำถามเพิ่มเติม สามารถส่งคำถามเข้ามาในรายการของเราได้นะคะ โดยช่องทางในการส่งคำถาม คุณผู้ชมเข้าไปในเพจของรายการบ่ายนี้มีคำตอบ แล้วก็ส่งคำถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่ารายการของเรามีการไลฟ์ควบคู่กันไปด้วย หรืออีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้นะคะ นั่นก็คือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด แปด สอง ห้า ห้า ถึง หก ค่ะ ก็สามารถส่งคำถามเข้ามาในหลากหลายเนี่ยนะคะ แน่นอนค่ะคุณหมอคะ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ที่เราเป็นอยู่ณขณะนี้คือไม่น่าไว้วางใจมากๆ เมื่อวานเนี่ยยอดผู้ติดเชื้อ สี่พัน กว่า วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อก็ สามพัน กว่าตัวเลขมันยังเป็นประมาณนี้อยู่เลย
ครับ
แล้ววันนี้มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบเอ็ด รายด้วยกัน
ครับ
ตอนนี้ที่เราปูพรมในการฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ยนะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกมาจนถึงณปัจจุบันตัวเลขกลมๆก็ประมาณ แปด ล้านกว่าโดสด้วยกัน
ครับ
ในการฉีดวัคซีนที่เรื่อยมาเราเคยคุยกับคุณหมอไปแล้วว่า ก่อนที่เราจะไปรับวัคซีนฉีดวัคซีนโควิดเนี่ยต้องปฏิบัติตัวอย่างไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้เมื่อฉีดวัคซีนไปได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ยหลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงคะ
อืม
ครับ ก็ ถ้าหลังฉีดวัคซีนใหม่ๆนะครับเราก็ สังเกตว่าเรามีอาการข้างเคียงหรืออาการไม่พึงประสงค์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
ค่ะ
ซึ่งก็ควรสังเกตภายในระยะเวลาตั้งแต่ สามสิบ นาทีซึ่งอันนี้ท่านก็จะอยู่ในที่ ที่ฉีดวัคซีนซึ่งอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรถ้ามีอะไร
ครับ
แต่ต้องแยกแยะก่อนว่าอาการข้างเคียงหรือว่าอาการไม่พึงประสงค์กับอาการแพ้นี่มันต่างกันใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับ
คุณหมออธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
อืม
ก็โดยทั่วไปอาการไม่พึงประสงค์ก็คืออาการทุกอย่างไม่ว่าอะไรในโลกนี้ที่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนเดิม
ครับครับ
ที่เกิดขึ้นกับตัวเรา
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับวัคซีนใช่
ตอนแรกไปปกติฉีดไปแล้วไม่
เออ
พอฉีดไปแล้วรู้สึกคันรู้สึกปวดหัว
ปกติ
มันแปลกๆอย่างเงี้ยฮะอ๋อ
รู้สึกแปลกๆไม่เหมือนเดิมคือทุกประเภทตั้งแต่อาการเบาจนถึงอาการหนัก
ครับ
ค่ะ
อันนี้เราเรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์ซึ่งเราก็วิธีการเพราะฉะนั้นตอนตอนเวลาเกิดอาการพวกนี้มันไม่มีใครรู้นะว่าเกิดจากไม่ไม่เกิดจากวัคซีนหรือไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราก็สังเกตอาการพวกนี้
อ่ะครับ อืมครับ
นะครับ ซึ่งอาการพวกนี้อาการที่เราจะต้องระมัดระวังหรือว่าดูแลเป็นพิเศษ
ครับ
หรือว่าควรจะปรึกษาหรือหรือ คุยกับแพทย์ก็คืออาการที่มีลักษณะเหมือนกับอาการเหมือนกับ ลมพิษอาการแพ้
อืม อืม
นะครับอย่างรุนแรงนะครับซึ่งก็คือเหมือนกับว่าเหมือนกับจะเป็นลมหน้ามืด
ค่ะ
แล้วความดันตกนะครับหรือว่ามีผื่นขึ้นอย่างผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โหคุณหมอฟังคุณหมอพูดเนี่ยเส้นเส้นแบ่งมันค่อนข้างจะบางนิดหนึ่งนะฮะว่าระหว่างความรู้สึกของเราเองกับอาการที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับครับ
มันจะต้องมีระดับไหมว่าความรุนแรงขนาดนี้ปุ๊บคุณถึงควรจะคุยกับหมอบ้างอะไรบ้างหรือยังไงฮะ
ครับถูกครับถูกถูกต้องครับ ครับครับคืออาการพวกนี้เนี่ยก็โดยทั่วไปผมถึงบอกว่าหลังฉีดวัคซีนท่านก็จะอาจมีอาการเล็กน้อย
อ่าครับ
บ้าง
อันนี้ไม่เป็นไรนะเล็กน้อยไม่เป็นไรนะอย่าตกใจ
อันนี้ไม่เป็นไรอาการปวดหัวเป็นไข้อะไรอย่างเงี้ยว่าไม่เป็นไรท่านก็กินยาตามปกติ
ครับ อ่าครับ
แต่ถ้าหากว่าท่านกินยาแล้ว ประมาณสัก วันหรือสองวันไม่ดีขึ้นหรือมีการปวดหัวแบบรุนแรงมากๆอย่างนี้ค่อยๆก็ก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์ซึ่งซึ่งอันนี้ก็พบได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอาจจะเกิดจากวัคซีน
ไม่ดีขึ้นอืม ครับ อ๋อ
ค่ะ
ส่วนเรื่องอาการแพ้วัคซีนที่รุนแรงก็เหมือนกับที่เราแพ้อาหารหรือว่าแพ้ยาซึ่งอันนี้เราก็จะมีการเฝ้าสังเกตนะครับแล้วก็ดูมีการรู้สึกเหมือนกับหน้ามืดเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็พบได้ในเหมือนกับเราฉีดยาฉีดวัคซีนทุกชนิดสำหรับวัคซีนที่เราฉีดเนี่ยตอนนี้ที่เราใช้อยู่นะครับก็อย่างวัคซีนแอสตราเซเนกาก็พบที่แพ้วัคซีนแอสตราเซเนกาจริงๆก็แค่
ครับ อืม ฮะ
พบสองคนในล้านล้านเข็มที่เราฉีด
ค่ะ
ครับ
นะครับที่มีอาการแพ้แต่ไม่ได้แพ้รุนแรงถึงกับช็อกนะก็เป็นอาการแพ้ที่เรารู้ว่าแพ้วัคซีนส่วนซีโนแวคเราก็เจอมากหน่อยนะครับซีโนแวค
อืม
อันนั้นเนี่ยสองคนในในล้านหนึ่งซีโนแวคก็จะเจออยู่ที่ประมาณสักสิบคนในล้านหนึ่งหรือว่าประมาณครับก็ประมาณหนึ่งในแสน
สิบในล้านนะฮะล้านคนนะฮะ หนึ่งในแสนอืม
ครับก็ก็ก็เจอได้ซึ่ง
อืม
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่อง เรื่องร้ายแรงหรือว่าผิดปกติเนาะอัน
ครับ
ค่ะ
นั้นอันนั้นก็คือการสังเกต หลังฉีดวัคซีนไม่ว่าจะเข็มหนึ่งหรือเข็มสองท่านก็สังเกตสังเกตอาการต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราฉีดวัคซีนครบแล้ว ถามบอกว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับ
ค่ะ
ท่านจะมีภูมิสามารถจะสู้กับป้องกันการติดเชื้อได้แค่ไหน
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ทุกคนคงจะสนใจแล้วก็อยากจะดูว่าเราจะปฏิบัติตัว
นั่นสิคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนเนี่ยพอฉีดครบสองเข็มไปแล้วจะไปตรวจดูว่าภูมิคุ้มกันเราขึ้นขนาดไหนก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น
อย่างไร ครับ
ครับ
ทุกคนแต่ทีเนี้ยเราอยากรู้ว่าเอ๊ะเราต้องทำตัวยังไงต่อหลังจากที่เรารับไปแล้วครบสองเข็มค่ะ
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ฮะคือตามปกติเราไม่มีความจำเป็นนะครับจะต้องว่าฉีดวัคซีนแล้วต้องไปตรวจว่าภูมิคุ้มกันขึ้นอะไรมากน้อยเท่าไหร่
ครับ
นะครับอันนี้ก็ไม่ว่าประเทศไหนหรือประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยไม่มีความจำเป็นต้องไปตรวจ
อืม
จะทำต่อเมื่อเพื่อการวิจัย
แต่ตรวจได้ใช่ไหมฮะ
ตรวจได้แต่เพื่อต้องการวิจัยแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจใช้แอนติบอดีแบบที่เราไปตรวจ
เท่านั้น ครับ
วินิจฉัยเพราะว่าการตรวจเพื่อดูภูมิ ภูมิจากวัคซีนเนี่ยมันมีภูมิที่เกิดขึ้นหลายชนิด
อ่าครับ
ทั้งภูมิระดับเซลล์ภูมิที่เกิดจากเขาเรียกว่า humoral สารน้ำนะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิธีการตรวจที่เป็นข่าวอะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยเชื่อถือไม่ได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่แนะนำให้ตรวจ
ฮะ อ๋อ แสดงว่าถ้าถ้าเกิด
อืม
ถ้าจะตรวจต้องไปตรวจที่แลบที่เขามีความพร้อมในการดูภูมิปฏิกิริยาจริง
อย่าเพิ่งอยากรู้ตอนนี้เลยดีกว่ามั้ง
ค่ะ
ๆฮะก็ก็ไม่มีความจำเป็นเขาถึงบอกว่าไม่มีความจำเป็นแต่แต่ว่า
นั่นสิฮะ
เราไม่ไม่ไม่จำเป็นเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยภูมิต้านทานที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการที่เขาทำการทดลองมาแล้วเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบถึง
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นแทบทุกราย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ผมถึงบอกว่าท่านไม่ต้องกังวลแต่ว่าถ้าถามบอกว่าการฉีดวัคซีนโควิด แล้วเราจะปฏิบัติตัวอย่างไรต้องป้องกันตัวแบบเดิมไหม
ค่ะ
แค่ไหนอย่างไรก็อย่างนี้ครับก็คือว่า
ฮะ
วัคซีนป้องกันโควิดที่เราใช้อยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคแอสตราเซเนกาหรือว่าตัว Messenger อาร์ เอ็น เอ อื่นๆเนี่ย ประสิทธิภาพในการป้องกันการป่วย นะครับป่วยหนักเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ใกล้เคียงกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับแต่ว่าป้องกันการติดเชื้อหมายถึงว่าป้องกันว่าไม่ให้ติดเลยอันนี้อาจจะมีความแตกต่างกันบ้างเพราะว่าภูมิปฏิกิริยาไม่เท่ากัน
อือฮึ
ค่ะ
อืม
วัคซีน Messenger อาร์ เอ็น เอ อาจจะสูงหน่อยนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
วัคซีนของ แอสตราเซเนกา ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับวัคซีนซีโนแวคเนี่ย ที่เขาทำที่ ประเทศทาง อเมริกาใต้เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าประสิทธิผลที่บ้านเราเนี่ยถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นการป้องกันการติดเชื้อเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่ากันแล้วก็ไม่ได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่ะเอาเป็นว่าของเราในตัวเลขค่อนข้างสูงใช้คำนี้
อืม
ครับ
ได้ไหมฮะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเพราะฉะนั้นการปฏิบัติตัวก็คือว่าการปฏิบัติตัวในแง่ที่ว่าถ้าเราไม่อยากจะติดเชื้อเลย
ค่ะ
เราก็ต้องเหมือนกับว่า double action ครับ คือ
Double action อืม
ก็คือว่ายังไงเวลาป้องกันเนี่ยเราก็ต้องป้องกันหลายๆชั้นหน่อยนะครับเพราะว่าไม่มีวิธีใดที่ที่เราจะป้องกันได้
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็ยังแนะนำว่าถ้าท่าน
ครับ
ไปในที่แออัดนะครับท่านก็ยังต้องสวมแม
อืม
อืม
สนะครับแต่ถ้าท่านไปในที่โล่งแจ้งโอเคอย่างนั้นท่านก็จะสบายใจแล้วก็ปลอดภัยมาก
ค่ะ
อ่ะ
ยิ่งขึ้นท่านก็อาจจะถอดแมสได้นะ
ค่ะ
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นยังไงก็เรายังแนะนำว่าในสถานการณ์ที่การติดเชื้อยังสูงอยู่ก็ยังให้ปฏิบัติตัวเหมือนเดิมแต่ว่าท่านจะมีภูมิหรือว่ามีวิธีการป้องกันที่มากขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแน่นอนที่สุดนะครับใครที่ฉีดแล้ว โอกาสป่วยหนักต้องนอน ไอ ซี ยู หรือว่าเสียชีวิตเนี่ยน้อยลงมากแทบจะ
จะน้อย
ไม่ไม่คือประสิทธิผลเรื่องป้องกันการป่วยการตายเนี่ย เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อันนี้ต้องขออนุญาตคุณหมอนิดหนึ่งมันมีเคสเกิดขึ้นจริงๆคือว่า
แน่นอน
ฉีดแล้วได้รับวัคซีนเรียบร้อยปุ๊บแต่ตัวเองเกิดไปรับเชื้อมา
ครับ ใช่ครับ
แต่การรับเชื้อรับได้ถูกไหมฮะ
ครับ
อาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอบอกเมื่อสักครู่นี้
ครับ ฮะ
ยังรับได้อยู่แต่ว่าการเป็นอันตรายต่อตัวเขาเองเนี่ย
จะน้อยลง
น้อยลง
อื
จะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอย่าง
ม
ใช่ครับก็คือจะป่วยน้อย
นี้ อ่า
ค่ะ
ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นปอดบวม
ครับ ไม่ค่อยป่วย
ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นปอดบวมก็ไม่รุนแรงไม่ตาย
สรุปแบบนี้ก็คือว่าถึงแม้ว่าเราฉีดวัคซีนโควิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะฉีดยี่ห้อไหนก็ตามแต่เนี่ยนะคะ ประสิทธิภาพประสิทธิผลที่เกิดขึ้นคือมันช่วยลดอาการให้รุนแรงน้อยลง
ครับ อ่า
ใช่ครับ
อาการจะไม่รุนแรงแล้วล่ะ แต่คุณก็ยังมีโอกาสที่จะติดโควิดได้อยู่
อืม
ใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้นตรงนี้อากาศยังต้องสูง
ยังยัง ยังเป็นพาหะได้
ไม่ใช่พาหะครับเพราะว่าหมายถึงว่าเพราะเราตอนนี้เรายังไงเราไม่มีเชื้อคือการป้องกันแต่ว่าอย่างสมมุติผมนั่งอยู่ใน
อ่าฮะ
ห้อง
อ่า
กับคนจำนวนมากอย่างเงี้ยนะฮะอ่าก็ก็คือว่าถ้าผมฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย
ในในห้องนี้ก็ได้ฮะไม่เป็นไรสมมตินะ ครับครับ
ถ้าคนฉีดกันเยอะๆเนี่ยต่อไปเราก็จะสามารถเปิดหน้ากากได้
ก็ปลอดภัยได้อืม
ค่ะ
ครับแต่ถ้าสมมุติว่า ในสถานการณ์ที่ยังมีการติดเชื้อสูงเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าใครในห้องนี้ติดเชื้อบ้าง
ค่ะ
อ่าฮะ
ผมผมฉีดวัคซีนแล้วนี่ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ติดนะครับ มันลดโอกาสลงได้ก็จริงอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ
อ่าฮะ
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถึงแม้ผมจะรับเชื้อเข้ามานะครับจากการที่ผมเปิดหน้ากากเนี่ยแต่ผม
ครับ
ค่ะ
ไปก็จะไม่ป่วยพูดง่ายๆก็
อ๋อจะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้
ก็ไม่
ไม่ป่วย
ก็อยากให้คุณหมอเนี่ยนะคะ ย้ำเตือนตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าต้องยอมรับเลยเนี่ยนะคะ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะพี่โต้งคะคุณหมอคะ
ครับ ครับ
นุ่นก็มีโอกาสไปวิ่งที่สวนสาธารณะ
ครับ
แล้วก็ไปซื้อของที่ซูเปอร์เราเห็นการใช้ชีวิตของผู้คนเนี่ยเริ่มออกมาใช้ชีวิตมากขึ้น
อ่า
แต่จำนวนตัวเลขของผู้ติดเชื้อนี่ยังสูงขึ้นนะมันสวนทางกัน
ครับ
บางคนเราบอกว่าเอ๊ะก็ไม่ไม่ค่อยกลัวแล้วเพราะเขาดูอะไรเขาดูตัวอย่างจากที่ต่างประเทศที่ต่างประเทศมีการฉีดวัคซีนบางประเทศไม่ต้องใส่
ฮะ อ่าบอลยูโรบอลยูโร
อ่าไม่ต้องใส่หน้ากากอนามัย
อืม
ครับ
แล้วแล้วก็ไม่ต้องรักษาระยะห่างแล้วเราก็เออเราก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกันซึ่งความเข้าใจตรงนี้ มันยังไม่ใช่ความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าปัจจุบันเราฉีดวัคซีนไปได้เนี่ยประมาณแปดล้านโดสด้วยกันหรือว่าแปดล้านกว่าคนด้วยกัน
ครับ
มันยังห่างจากเป้าอ่ะเป้าเรา
อย่าง ใช่ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราอยู่ประมาณแค่ยังไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
ก็ก็เป็นอย่างที่คุณนุ่นพูดเพราะว่าเอ่อเราเรายังไม่อยู่ในสถานะที่เราจะสามารถปฏิบัติตัว ขนาดนั้นได้เพราะว่าการแพร่ระบาดในบ้านเราการคนผู้ติดเชื้อยังมีอยู่อยู่ที่ไม่มีอาการก็ยังมีอยู่มากพอสมควร
ค่ะ
อันที่สองก็คือว่า ประสิทธิผลการ ป้องกันเนี่ยมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับการป้องกันการติดเชื้อ
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสที่เราจะติดเนี่ยยังมีอยู่นะครับแต่ว่าบางประเทศเขาอาจจะรู้สึกอันนี้เพราะว่าเขาก็ไม่กลัวนะครับใครจะติดเชื้อแต่ว่าเขาจะกลัวเรื่องป่วยหนักกลัว
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
อื
เรื่องเสียชีวิต
ม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็น
อ๋อ
ก็เป็นแนวปฏิบัติ
ค่ะ
ในในในแต่ละประเทศ
ครับ
ค่ะ
สำหรับบ้านเราเองในขณะนี้เนี่ย ถ้าคำแนะนำในขณะนี้ก็คือว่าในสถานการณ์ที่เราการฉีดวัคซีนยังไม่มากแล้วก็ประสิทธิผลของวัคซีนที่เราใช้เนี่ย
ครับ
เรื่องการป้องกันการติดเชื้อเรายังไม่ได้สูงแบบริ้วเหมือน เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
เราก็ยังแนะนำว่าท่าน ทำ double action ดีกว่า
ไปฉีดเถอะ
นะครับแล้วก็เว้นระยะห่าง
นั่นคือการปฏิบัติตัว
ครับแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราสามารถฉีดประเทศฉีดทั้งประเทศได้มีความครอบคลุมสูงแล้วก็สถานการณ์ดีขึ้น
ครับ อืม
ค่ะ
ถึงเมื่อนั้นเนี่ย
ค่อยว่ากัน
การที่เราจะปรับเรื่อง วิถีชีวิตหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็คงจะจะตามมาเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าไม่ไม่งั้น ถ้าเรารีบไปเปิดหน้ากากตอนนี้เนี่ยท่านก็ยังมีโอกาสติดเชื้ออยู่นะ
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าโอเคตัวท่านเองอาจจะไม่ป่วย
นี่แหละสำคัญ อืม
เออ
นะครับแต่ว่าพอท่านติดเชื้อเนี่ยท่านก็ยังเป็นหนึ่งของคนที่แพร่โรคได้
ค่ะ
ฮะ
โอกาสติดเชื้อยังคงมีอยู่และสถานการณ์ในประเทศยังไม่สู้ดี สาม สี่ ห้า เดือนต่อไปข้างหน้ามีการเฝ้าระวังเกี่ยวกับเรื่องของสายพันธุ์อินเดียที่จะเข้ามาแทนที่และประสิทธิภาพของวัคซีนที่เราฉีดนั้นมันจะขึ้นภูมิขนาดไหนจะต้านกับสายพันธุ์อินเดียได้หรือไม่เดี๋ยวช่วงหน้าคุยให้ฟังกันต่อค่ะ
ครับ
หอมครับ นุ่มครับ ถูกใจครับเอลเซ่ซองนี้ เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจ ถูกใจ ใครๆก็อยากชิม อืม โอ้ยเนาะ Euro.
ผมเป็นคนหนึ่งที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กๆ พอมาเป็นนักร้องนักแสดงก็ทำงานทุกวัน ผมอยากให้ทุกคนหันมาใส่ใจตัวเอง รับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ และก็ออกกำลังกายเป็นประจำ แล้วก็เสริมด้วยถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเหมือนผมและอีกหลายๆท่านครับ
พ่อกินถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเพราะว่ายิ่งยงเขามีอะไรดีๆเขาก็เอามาบอก แขกไปใครมาเยือนพ่อก็แนะนำต่ออยากให้เขาใส่ใจตัวเองเหมือนพ่อเนี่ย
ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเจ็ดกล่อง ราคา หนึ่งพัน บาท พิเศษซื้อ สอง ชุดแถมเพิ่มทันที กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือ หกถุงใน หนึ่งถุงมี ห้า ซอง รวม สามสิบ ซอง และกาต้มน้ำและสายสแตนเลสขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ราคาโปรนี้จำนวนจำกัด สนใจสอบถามโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท แอล พี แปด แปด มี at ด้วยนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
หนึ่งร้อยสิบห้า ปีปุ๋ยยารา เคียงข้างเกษตรกรนักสู้
กลับมาคุยกันต่อนะครับ จริงๆเนี่ยผมสารภาพกับคุณหมอก่อน คิวผมในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม
ครับ
แต่ผมไม่รีบร้อนอะไร เพราะผมเข้าใจว่าการดำเนินการเนี่ยมันต้องมีปัญหาบ้างมีอุปสรรคบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไป
ครับครับ
แต่ระหว่างนี้เนี่ยคุณหมอมีคำแนะนำไหมสำหรับคนที่กำลังรอคิวอยู่นะฮะย้ำ
ครับ ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าในขณะนี้ปริมาณวัคซีนมีจำกัด
อ่าอ่าครับ
เราก็จะฉีดวัคซีนกับให้ผู้ที่มีความจำเป็นสูงสุดก่อนก็คือคนที่จะเสี่ยงป่วยหนัก
ครับ
นะครับหรือว่ามีอายุมากซึ่งซึ่งคนก็เป็นโรคประจำตัวใครที่
อ่าฮะ
ยังไม่อยู่ในกลุ่มนี้ก็ตามคิว
ใจเย็นๆ
ครับแล้วก็เดี๋ยวท่านได้ฉีดแน่
ได้ฉีดแน่
ค่ะ
แต่ว่าในระหว่างนี้ท่านก็ปฏิบัติตัวเพราะว่าการป้องกันโควิดเราไม่ได้ป้องกันด้วยวัคซีนอย่างเดียว
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับก็คือเรื่องของการป้องกันโควิดมันเราก็รู้ว่าติดทางไหน
อืม
ครับ
ป้องกันอย่างไรก็คือการเว้นระยะห่างการสวมหน้ากากอนามัยเพื่อที่ใช่หลักปฏิบัติที่
ครับ ก็หลักปฏิบัติที่ทำกันอยู่นะคุ้นเคยแล้ว
ค่ะ
ทำอยู่นะครับแล้วก็ท่านก็หลีกเลี่ยงไปในที่แออัดเพราะว่าอย่างผับบาร์อย่างเงี้ยมันโอ้โหคนหนาแน่นท่านก็ต้องเปิดแมสใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้
อืมนั่นดิ อ่า อันนี้ไม่ไปอยู่แล้ว อ่า
ค่ะ
ปิดอยู่แล้วก็ไปไม่ได้
ครับ
อืม
งั้นก็ปฏิบัติตัวเหมือนปกติแล้วก็ระมัดระวังแล้วก็เมื่อถึงเวลาที่ท่านได้ฉีดวัคซีน
ครับ ครับ
นะครับถึงตอนนั้นเนี่ยพอมีปฏิกิริยามีมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นอีกหน่อยเราก็จะสามารถเปิดแมสได้ก็ต่อเมื่อทุกคนได้รับวัคซีน
อ่า ค่อยว่ากันนะ
ค่ะ
ค่อยว่ากัน
ฮะอ่า
แต่
นะครับ
มีคำถามเยอะเลยใช่ไหมคุณชุติมาครับ
แต่หลายคนเนี่ยก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะพี่โต้งคุณหมอคะเพราะว่าเห็นคนที่ไปฉีดวัคซีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งไปฉีดแอสตราเซเนกาและ
ว่า
ครับ
ปรากฏว่ามีอาการข้างเคียงเช่นเป็นไข้สูงอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คืออาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้
ครับครับ ใช่ครับ
อ่า
แต่บางคนเนี่ยมีอาการแพ้กับวัคซีนยี่ห้อนี้ก็คือแอสตรา
ใช่ครับ ครับ ฮะ
คุณผู้ชมท่านนี้ก็เลยถามมาค่ะว่าในเมื่อเข็มที่หนึ่งเนี่ยเขาแพ้วัคซีนแอสตราเข็มที่สองจะเปลี่ยนยี่ห้อได้หรือเปล่าหรือว่าต้องทำยังไงคะ
ครับ ครับ ครับก็อย่างนี้ครับต้องแยกว่าอาการที่เกิดขึ้นไม่พึงประสงค์เนี่ยเป็นอาการแพ้แบบที่ว่าจะทำให้เกิดอาการรุนแรงซึ่งที่เมื่อกี้เรียกว่า anaphylaxis แต่
เอาให้ชัดนะคุณหมอนะเอาให้ชัด
ค่ะ
ว่าพวกอาการแพ้แบบเป็นไข้อันนี้เป็นปฏิกิริยาที่ ร่างกายเกิดขึ้นซึ่งไม่ไม่ใช่ความไม่ใช่แพ้ไม่ใช่แพ้แบบรุนแรงนะครับอย่างนี้เราเราไม่กลัวเราก็กินยานะครับแต่ว่าถ้ามีอาการ
ไม่ใช่แพ้ ไม่ใช่แพ้ อืม
มากเราก็อาจจะต้องดูแลดีหน่อยหรือว่าอาจจะเปลี่ยนได้เหมือนกันถ้าถ้ามีความจำเป็นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ยที่เราพบก็คือเรื่องไข้ไข้ก็พบได้ประมาณหนึ่งใน หนึ่งในสาม
หนึ่งในสามอืม
นะครับบางคนก็เป็นน้อยบางคนก็เป็นมาก
อื
นะครับ
ม
แต่ว่าเรื่องอาการอาเจียนอาการคลื่นไส้ก็เจอได้แต่ว่าเจอได้ประมาณสัก
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อาการพวกนี้ไม่ไม่ไม่ค่อย
ค่ะ
เอ่อที่ผ่านมาที่เราพบนะครับคนที่ฉีดเข็มสอง เจอน้อยกว่าเข็มแรก
อืม
ก็คือว่าอย่างสมมติว่าเข็มแรกคนมีไข้สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เคยมีไข้เข็มสองอาจจะไม่เกิดก็ได้อันนี้ก็ก็ก็ไม่
สมมติผมไปฉีดเข็มหนึ่งมาแล้วแล้วก็เข็มสองนี่อาจจะก็ได้อาจจะไม่เกิด
อาจจะไม่เกิดก็ได้ครับหรือว่าอาจจะเกิดซ้ำเหมือนเดิมอันนี้ก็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 เป็นคือเป็นปฏิกิริยาของร่างกายก็เหมือนกับว่าท่านกำลังสร้างภูมิต้านทาน
หรือไม่มีเลยก็ได้ อ๋อ มันมันเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
นะมันก็
ความแข็งแรงด้วยไหมคุณหมอมัน
เกี่ยวครับเกี่ยวครับเพราะว่าคนหนุ่มคนสาวอายุน้อยเนี่ยมีไข้
เกี่ยวเหรอฮะ ครับ
เยอะกว่าคนสูงอายุคนสูงอายุไม่ค่อยเป็นไข้
อ๋อ
พอไปสู้กับมันอย่างนี้เหรอคะ
สูงอายุห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
อ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้
อ๋อ
ืม
ก็ก็เป็นธรรมชาติ
งั้นเราต้องเลิกวิ่งเลยนะคุณชุติมา
ครับอ๋อไม่ไม่ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวอ๋อ
เอาไม่เกี่ยวนะ
คือไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่มีอาการน่ะจะภูมิจะไม่ขึ้นนะไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวครับ ฮ่าฮ่า ครับครับ
คือภูมิก็ขึ้นเหมือนกันนะคะคุณหมอแล้วมีอีกคำถามหนึ่งค่ะ
ไม่เกี่ยวครับ ฮ่าฮ่า
คุณผู้ชมบางท่านเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นโควิด แต่รักษาหายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนโควิดอีกหรือเปล่า และถ้าต้องฉีดต้องเว้นระยะห่างกี่เดือน
ครับ ครับ ครับก็คำแนะนำในขณะนี้นะครับเรายังแนะนำให้ ได้รับวัคซีนนะครับแต่ไม่ต้องรีบรับวัคซีนเพราะว่าหลังจากที่ท่านหายแล้วเนี่ยท่านจะมีภูมิจากการติดเชื้ออยู่โดย
หลังจากที่หายแล้ว
โดยธรรมชาติอ๋อ
ธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรายังแนะนำให้ฉีดก็คือว่าหลังจากท่านหายแล้วประมาณสักสามเดือน
ครับ
ถึงหกเดือนท่านควรจะไปฉีดเพราะว่าก็จะทำให้ภูมิต้านทานท่านสูง
ค่ะ
แล้วก็จะสามารถป้องกันได้ในระยะยาวขึ้นนะครับ
ทีนี้ปัญหามันตามมาอย่างนี้คุณหมอว่าเอาละเราอาจจะหายจากโควิดแล้วมีภูมิตามธรรมชาติที่คุณหมอบอกแล้วแต่ถ้าจะไปที่ใดที่หนึ่งที่เขาต้องการถ้าเรามีเอกสารรับรองเราจะบอกเขายังไงครับว่าเราเราไม่ได้ฉีดวัคซีน
ครับ ครับ อ่าก็ ในในเบื้องต้นในขณะนี้เนี่ยคือ กรณีนี้เรายังไม่ได้จัดทำเรื่องเอกสารรับรองการป่วยเนาะแต่ว่า
ใช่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 
ในอนาคตคือคือตอนนี้เรากำลังเริ่มฉีดวัคซีนซึ่งคิดว่าเดี๋ยวต่อไปในอนาคตถ้าท่านถึงเวลานั้นเนี่ยเดี๋ยวท่านก็ต้องได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ใช้เอกสารเรื่องวัคซีนนี้น่าจะดีกว่า
ครับ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้
นะครับ ครับ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้เรายังเราก็ก็ถ้าจะมี คือจะมีไม่กี่ที่นะครับที่ท่านจะเขาจะเข้าใจนะครับ
ฮะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีไปรับรองว่าท่านติดเชื้อเนี่ยบางทีอาจจะคนยิ่งกลัวไปมากกว่า
นั่นสิฮะ ใช่
ค่ะ
มันอาจจะไม่เหมาะในการรับรอง
เพราะมี มีหน่วยงานบางที่เนี่ยเขาบอกว่าอ่าน้องเคยเคยติดเชื้อโควิดมาแล้วเพราะฉะนั้นแปลว่านะเขาสรุปเองเลยนะคุณหมอแปลว่าน้องเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแล้ว
ครับ อ่าอันนั้นอาจจะบอกบอกยากครับ
นี่
อ
อันนี้บอกยากครับ
ไงคุณหมอ
ื
จะทำยังไงดีตรงนี้ปัญหานี้
นั่นสิปัญหานี้จะทำยังไงดีแล้วคนที่ป่วยโควิดไปแล้วเนี่ยนะคะหลายต่อหลายคนรักษาตัวที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วปุ๊บกลับไปอยู่บ้านปุ๊บเนี่ยเขายังสามารถที่จะไปเจอเจอผู้คน
ครับ
ครับครับ
อยู่หรือเปล่าหรือว่าต้องกักตัวเองไว้อีกสักระยะ
ฮะ
แต่ไม่มีใบรับรองนะวัคซีนนะ
หนึ่งคะ
แต่แต่ว่าต้องแยกกันนะครับว่าคนที่ป่วยเป็นโควิดแล้วจะแพร่โรคหรือเปล่า
อ่าอ่าอ่า
กับคนที่ป่วยเป็นโควิดแล้วจะมีภูมิต้านทานไม่ติดเชื้อหรือเปล่าไม่ติด
ครับ
ค่ะ
เชื้ออีกหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับในกรณีที่พูดถึงที่เราแนะนำให้ไปฉีดวัคซีนเนี่ย เราหมายถึงว่าท่านควรไปฉีดเพื่อท่านจะได้ไม่ติดเชื้อโควิดในรอบสองรอบสาม
อืม แต่ต้องรอเวลาใช่ไหม
ค่ะ
รอเวลานิดนึงแต่ว่าในคนที่
เออ
รักษา ติดเชื้อโควิดแล้วเนี่ยแล้วก็รักษาเนี่ยหลังจากติดเชื้อเนี่ย
ครับ
ประมาณสิบแล้วก็ไม่เกินสิบสี่วันเชื้อจะไม่ไม่มีอยู่ในไม่สามารถที่จะไปแพร่โรคต่อได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่ท่านติดเชื้อเนี่ยสิบสี่วันเนี่ยจริงๆแล้วก็คือท่านไม่ใช่เป็นบุคคลที่อันตราย
ครับ อ่าครับ ใช่ใช่
จะไปแพร่ให้คนอื่นนะครับอันนี้ต้อง
ใช่ใช่
ค่ะ
ต้องแยกกันนะครับ
อ
อ่าอ่าเชิญคุณมีคำถามเยอะดีฮะวันนี้
ืม ใช่ค่ะคำถามเยอะมากเลยคุณหมอคะช่วงนี้ที่เราเฝ้าระวังอยู่เนี่ยนะคะคือสายพันธุ์อินเดียที่คาดว่าอีกประมาณสัก
ครับ
สามถึงห้า เดือนเนี่ยมันจะเข้ามาแทนที่สายพันธุ์อังกฤษที่เรามีอยู่ณขณะนี้
ครับ ใช่ครับ
เป็นแบบนั้นจริงๆไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าสายพันธุ์อินเดียเข้ามาปุ๊บเนี่ยไอ้วัคซีนที่เราฉีดอยู่ที่เป็นตัวหลักแอสตราเอยซีโนแวคเอยซีโนฟาร์มเอยเนี่ยจะเอาอยู่ไหมคะ
ครับ ฮะ ครับ ครับก็อย่างนี้ครับเป็นเป็นธรรมชาติของเชื้อโรคนะครับที่จะมีสายพันธุ์เปลี่ยนไป เพียงแต่ว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาหรือซิโนแวคเนี่ยก็เป็นวัคซีนที่ผลิตขึ้นในช่วงที่สายพันธุ์อินเดียยังไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีข้อมูลประสิทธิผลที่มีอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
สำหรับสายพันธุ์อินเดียถามบอกว่ามันมีความ มีผลต่อเรื่องวัคซีนหรือไม่ข้อมูลเท่าที่เรามีอยู่ในขณะนี้สำหรับวัคซีนแอสตราเซเนกาเนี่ย ยังได้ผลอยู่
อืม
นะครับแต่ว่าประสิทธิผลอาจจะลดลงเล็กน้อยนะครับประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์จากของเดิมที่เคยทำซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขา
อ๋อ
ทำในประเทศอังกฤษซึ่งเขาเจอมาตั้งแต่รอบแรก
ครับ
ค่ะ
อันนั้นสำหรับการป้องกัน
อืม
แต่ถ้าเรื่องป้องกันการป่วยการตายก็ยัง
อืม
เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
เหมือนเดิม
ค่ะ
เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิม
ค่ะ
ส่วนซิโนแวคเรายังไม่มีข้อมูลเพราะว่าซิโนแวคเรายังไม่มีการศึกษาเหมือนแบบเพราะแอสตราฉีดที่อังกฤษเผอิญซิโนแวคก็จะฉีดในประเทศที่ไม่มีการระบาดของ
ครับ ครับครับ
ค่ะ
ของสายพันธุ์อินเดีย
ครับ
นะครับจะมีข้อมูลน้อยในเรื่องของการป้องกันการติดเชื้อ
อืม ค่ะ
นะครับแต่ก็เข้าใจว่าก็น่าจะลดประสิทธิผลเหมือนกันแต่ก็คงจะไม่มากแต่ว่ามันมีข้อมูลอีกอันก็คือว่าในแง่ป้องกันการตายนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะใกล้เคียงกับของเดิมเหมือนกับแอสตราเพราะว่า
อืม ครับ
อืม
เราก็มีตัวอย่างเหมือนที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งฉีดซิโนแวคเยอะ
ค่ะ
ก็จะพบบุคลากรติดเชื้อโควิดเหมือนกันแต่ก็ไม่ป่วยรุนแรง
อืม
ค่ะ
ไม่ไม่เสียชีวิต
เฮ้ยสงสัย
ค่ะ
นะครับ
คุณหมอต้องมาบ่อยๆเลยนะฮะแม้เวลา
ครับ
<laughs> เพราะว่ายังมีคำถามเหลืออีกเยอะมากเลย
มัน ใช่ไหม เยอะมากเลย
ฮะฮะ
ว่าจะกระตุ้นเข็มสามเนี่ยหรือ
อืม
ครับ
เปล่าแล้ว
ครับ
ครับ
ถ้าเข็มสามเปลี่ยนยี่ห้อได้หรือเปล่าเดี๋ยวเชิญคุณหมอมาครั้งหน้าแล้วกันนะคะ
ครับ ครับก็ความรู้โควิดเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ถูก
ใช่ครับ
ครับเราก็ต้องศึกษาติดตามแล้วก็อย่าไปตื่นตระหนกนะ
ต้อง
อืม
ครับก็
ค่ะ
ฟังแล้วก็วิเคราะห์วิจารณญาณแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ฟังจากแหล่งที่เชื่อถือได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
ถูกต้องนะคะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมนะคะ โทรไปสอบถามได้นะคะ หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ หนึ่งสี่สองสอง นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ขอบพระคุณครับหมอครับ
คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งคำถามกันเข้ามาเนี่ยนะคะว่าคนที่ฉายรังสีสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้หรือไม่ ช่วงหน้ามาตอบคำถามนี้กันค่ะ
ผมเชื่อว่าในปัจจุบันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการใส่ใจตัวเองแล้วนะครับพี่ไทย
ครับผมเห็นด้วยครับน้องหนุ่มครับ ยิ่งเริ่มได้เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ร่างกายของเราต้องใส่ใจด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำและการนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอครับ
ผมรับประทานถั่งเช่าตัวนี้มาสักพักแล้วนะครับเพราะมั่นใจในผลิตภัณฑ์ทั้งเรื่องรางวัลและโรงงานผลิตที่ผ่านการตรวจ จี เอ็ม พี ตามกฎหมายก่อนหน้านี้เนี่ยได้ยินชื่อมานานแต่พอได้มาลองเองชอบครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ
ซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าผสมมัลติวิตามินบีเจ็ดกล่อง ราคา หนึ่งพัน บาท พิเศษซื้อ สอง ชุดแถมเพิ่มทันที กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผง ผสมถั่งเช่าและสารสกัดเห็ดหลินจือ หก ถุง ใน หนึ่ง ถุงมี ห้า ซอง รวม สามสิบ ซอง และกาต้มน้ำในสายสแตนเลสขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร ราคาโปรนี้จำนวนจำกัด สนใจสอบถามโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก ห้า แปด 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 หรือ add ไลน์มาที่ แอท แอล พี แปด แปด มี at ด้วยนะครับ โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
ได้ยินว่าเทียนหมิงถูกลักพาตัวไป เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ข้าตั้งใจให้ศิษย์พี่ใหญ่พาเทียนหมิงหนีไป
ว่าไงนะ
เชิญคณะทูตจากแคว้นเยียนเข้าเฝ้า
ต้าอ๋องมีรับสั่งพระสนมโปรดอย่าออกจากตำหนัก
หลีกไปให้หมด
ทำให้งานช่างของคุณเป็นเรื่องง่ายด้วยเครื่องเจียร์ขัดตัดเหล็ก ออโตแม็ก รุ่น อี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เอส ใช้งานร่วมกับใบเจียหรือใบตัดขนาด สี่ นิ้ว กำลังมอเตอร์ ห้าร้อย วัตต์ สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งงานเจีย งานขัด งานตัด ขนาดกระทัดรัดจับถนัดมือ ตัวเครื่องระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี ป้องกันอันตรายจากการใช้งาน เพื่อความปลอดภัยของคุณ
คุณสามารถเปลี่ยนหัวเป็นบาโซ่ ตัดกิ่งไม้ ตัดท่อนไม้ ไม้แปรรูป ใช้งานเลื่อยเบื้องต้น และทั้งชุดใช้งานง่ายอย่างช่างมืออาชีพเลยทีเดียว
ให้งานช่างของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายด้วยเครื่องเจียออโตแม็กกันเถอะค่ะ
วันนี้อีกหนึ่งเครื่องมือช่างที่ต้องมีติดบ้านไว้ใช้งานง่ายจริงๆครับ นี่คือ Automax เครื่องเจียขนาด สี่ นิ้วไซส์มาตรฐานนะครับกำลังไฟเพียงแค่ ห้าร้อย วัตต์ ความเร็วเร็วมากนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน รอบต่อ หนึ่ง นาทีครับ
และยังเหมาะสำหรับงานตัดงานเจียขัดเหล็กตกแต่งชิ้นงานโลหะอีกด้วยค่ะ
Automax ของเราคุณผู้ชมครับ ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา มีการ์ดป้องกันอันตราย เพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้งานทุกคนครับ
ออโตแม็กเครื่องเจียกับโปรโมชั่นต้อนรับเทศกาลแห่งความสุข ลดราคาพิเศษวันนี้ เครื่องเจียออโตแม็กราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาท แถมฟรีชุดบาโซ่เลื่อยไม้มูลค่า หกร้อย บาท และแถมไฟเบอร์ตัดเหล็กอีก ห้า ใบมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ยังไม่พอยังแถมไฟเบอร์เจียเหล็กอีก ห้า ใบ มูลค่า สองร้อย บาทด้วย รวมมูลค่าทั้งหมด สองพันสองร้อยห้า บาท ลดสุดๆช่วงนี้เหลือเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น
ศูนย์สอง แปดห้าสาม แปดเก้าแปดเก้า โทรเลย
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยโดยลมหายใจเดียวกัน
เอาละครับเรากลับมาปิดท้ายกันช่วงนี้เมื่อสักครู่คุณทิ้งเอาไว้ใช่ไหมเรื่องของคำถามอืม
ใช่ค่ะเป็นคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเอ๊ะคนที่ฉายแสงอยู่เนี่ยนะคะหรือว่าฉายรังสีอยู่เนี่ยสามารถได้รับวัคซีนโควิดได้หรือไม่ซึ่งก็ปรากฏว่าคำตอบนี้ก็คือว่า
ครับ อืม ว่าไงฮะ
สามารถได้รับวัคซีนโควิดได้เนี่ยนะคะอันนี้คือภาพรวมค่ะสามารถได้รับทุกยี่ห้อเลยนะคะแต่ว่าจะมีในบางกลุ่มเช่นบางคนเนี่ยฉายรังสีแบบคลุมทั้งตัว
อ๋อ ครับครับครับ อ่าอ่า
หรือบางทีฉายรังสีควบคู่ไปกับการให้ยาเคมีบำบัด
อ่าครับ
อันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ
อ๋อครับครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอืม
ใช่ค่ะ ถูกต้องอย่างที่คุณหมอได้บอกไปเนี่ยนะคะว่า